อันนี้พี่ว่าลงต้นไปนิดนึงก็ถอยถอยเท้าไปนิดนึงอ่าแล้วก็ถึงตัวกลับมา เออเห็นแล้วบางแล้ว
อืมร้อยสองร้อยทัวร์ at ภูเก็ตครับ
แต่อันเนี้ยที่มันจบขวาหรือคือเราเล็งขวา
อืม
เล็งขวาก่อนร้อยห้าสิบ อ่าแล้วลงซ้ายขวาลูกเบา มันจะไปจบร้อยห้าสิบได้ไง แต่เมื่อกี้โดนดี อ่า
โปรบุสิตเข้ารายการหน่อยครับ
อ๋อ พอดีรุ่นน้องเขาตีไม่ได้ครับเราก็ต้อง
อ่า อ๋อ
ดูแลนิดนึง
โอเคครับ ทีมงานนครปฐมนะครับ อยู่ในช่วง สอนไปกินไปนะฮะช่วงนี้
อ่าเฮ้ย balance ดีขึ้น
อ่า สอนไปกินไปฮะ อือหือ
เนี่ยโคตรดีเลยแต่ว่าเราอ่ะเล็งร้อยห้าสิบ คือเนี่ยสตาร์ทร้อยห้าสิบเลยนะ อ่าอันนี้ดีดี feel ได้ไหม feel คือถ้าเราจะจบร้อยห้าสิบนะลิลองเล็งสองร้อยเลย อ่า แล้วยืนแบบที่พี่บอก
นี่ แล้วบังคับตอนบ่ายต้องออกรอบด้วยไหม
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปคอร์ส management
อ๋อคอร์สแมเนจเมนต์
ใช่
ร้อยสองร้อยเท่านั้น
ห้าสิบร้อยห้าสิบ
ห้าสิบร้อยพอราคามิตรภาพ ตอนแข่งก็ไม่เว้นนะฮะ ฝึกจิตใจฮะ
เออ driver หน่อยไหม driver หน่อย อ๋อ driver ไม่ไม่เห็นลูกอีก กินผมประจำโบบูม
แชมป์ qualify ครับ แมตช์ ลากูน่าฮะ นี่ครับแชมป์ qualify นะฮะ
ต้องเจอกันครับตอนบ่ายต้องร้อยสองร้อยแล้วครับ
นี
โอ้โห่ โบบูมบอกบูมลิสู้ทั่วโลกครับ
บูมลิสู้ทั่วโลกเหรอ
ไหนๆ Golfjetsup ก็ออกนอกถิ่นแล้ว
อ๋อทำไมอยู่ยูนิแลนด์นี่มันไม่ได้เลยเหรอ นี่ครับสองคู่หูคู่ซีฮะ นี่มาแล้วครับภูริครับ
เฮ้ยภูริ
ฟอร์มมาแล้วครับ
พอมาเลยนะ
ฟอร์มมาแล้วครับฟอร์มมาแล้วครับ นี่คัตเฟดบางๆครับ
ที่โอ้โหแน่น อืม
อ่า
ใส่พลังบวกอย่างเดียวครับทีมงาน Golfjetsup
นี่ นี่ ดูบรรยากาศครับเนี่ยวันนี้วันอังคารนะครับ อ่ามาฝึกซ้อมได้กันนะฮะใครใครจะออกรอบก็ออกนะฮะใครไม่ออกก็ไม่ต้องออกนะ สรุปผลหน่อยแมตช์ที่แล้ว
ที่แล้วจบลบสี่ครับ
ไทย พี จี เอ ที่ บูแคนยอน
จบลบสี่ทั้งหมด
คอร์สเล็ก ลบสี่ทั้งหมดนะครับ
ที่อันดับที่ยี่สิบสี่
อ่าส่วนโปรเจกต์ก็ ลบหนึ่ง
หนึ่งอันดับที่เท่าไหร่
นะ อันดับที่สี่สิบกว่า
สี่สิบกว่า
อืม แต่ว่าได้ของดีมา
จูนจูน อ่า
ได้ของดีมาเดี๋ยวดูว่า แมตช์ที่ลากูน่านี่จะแผงฤทธิ์ไหม
อ่าอะไรเห็นบอกว่าได้ของดีมาจากพี่หนึ่งแคดดี้พี่อาร์ม
อ่า อรินชัยพลาผล ถูกไหม
อ่า
อรินชัยพลาผลนะ
ใช่
อ่าแคดดี้ระดับโลกนะฮะแคดดี้ที่ไปเคยไปเดินที่
อ่า
พี เจ ทัวร์มาแล้วนะฮะ
ใช่
อืมเขาให้คำแนะนำเล็กน้อยมานะฮะ เดี๋ยวลองดูครับแมตช์นี้ feeling จะมาไหม เอา
นิ่งหน่อยนิ่งหน่อยหัว
โยกเหรอ
โยก
พี่หยงเมื่อกี้โยกเหรอ
โยก กลับหลังเลยแบบอเล็ก อ๋อ เอาลองกลับหลังลุงดิ อ่า อ่าเราไปดูตัวเองอืม
ออกรอบเหรอครับวันนี้
ออกรอบครับเก้าหลุม
ครับ อ่าแมตช์ที่แล้วเป็นไงสรุปผลให้ท่านผู้ชมฟังหน่อย
แมตช์ที่แล้วจบที่สามครับ
ที่สามนะ
ครับที่สามร่วม
กี่ under ครับ
สิบสอง under ครับ
สิบสอง under นะถือว่าอยู่ในฟอร์มที่สดนะ
ใช่ครับ ใช่ครับก็
เยี่ยมมาก
ดีครับสามอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ผลงานโอเคครับ
โอเคครับอ่าทีนี้สู้ๆครับ
ขอบคุณครับ
ครับธีรวัฒน์แก้วสิริบัณฑิตครับ
วิดีโอหรือเปล่า
You need bridge.
ใช่ค่ะคุณพี่ยังไงนะคะ คุณพี่สูดหายใจเข้า กั้นหายใจไว้เยี่ยมมากค่ะแป๊บเดียวหนึ่งสองสามเรียบร้อยเจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บครับ อืม คันอะ
ไม่ผล
อืม
เสร็จแล้วนะคะ
ครับ
รอผลประมาณสิบนาทีนะคะ
หลังจากที่ตรวจโควิดแล้วนะฮะ เห็นว่าตรงนี้มันนั่งแล้วมันสบายดี นั่งพักก่อน
พอดีเช็คหุ้นนิดนึงครับ
เช็คหุ้นเหรอ
กำลังจะปิดพอดี
อ๋อ อืม
ตอนนี้เป็นเซียนหุ้นครับ
เซียนหุ้นนะ
อ่า ไม่เซียนหรอก <laughs> เซียนนะผมว่า
อ๋อ เซียนเลย อ่า เซียนหุ้นมากกว่า
อ่า อ่า การแข่งขันมันก็ส่วนหนึ่งนะ แล้วเราก็เอามาลงทุนต่อ อ่า ตอนนี้ก็ผมก็มีกิจการก็แบบพวก อเมซอน อะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็เป็นหนึ่งในผู้ถือหุ้น
นี่
นี่ครับ
ถือว่าเป็นเจ้าของเหมือนกัน
เป็น โอ อาร์ ครับ ของผมก็ไว้ว่าจะไปประชุมผู้ถือหุ้นนะครับ
เออ อ่า
อ่า แล้วก็มีสายไฟด้วยครับ สตาร์กนะครับ
อืม
ก็เข้ากันมาเยอะๆนะครับ ก็จะได้หุ้นผมจะได้ขึ้นด้วยครับ
อืม นี่ผมเริ่มงอกแล้วนะ ดูหุ้นเยอะนะ
โอ้ ก็
เริ่มไปละ
มี
เครียด
มีส่วนโอ้เครียด
มีเครียดไปอยู่ช่วงหนึ่งนะ
ถามว่าเครียดไหม ผมไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่ฮะก็แต่ว่าก็นิดนึง
อ่า
ติ่ง
ไม่ได้เช็คด้วยบางที
ติ่งติ่ง ใช่ครับ ลืมครับ
อ๋อ เออ นักลงทุนอย่างงี้ใช้ได้เปล่าไม่รู้นะ
<laughs> เออ
อ่า
ก็ให้เงินมันทำงานของมันครับแน่
นี่
ฮะภาพเนี้ยที่แกบอกว่าให้ถ่ายฉันหน่อยอ่ะ
เอ้า เดจาวูเฉย
เดจาวูเลยอ่ะว่ามานั่งเช็คหุ้นตรงนี้แล้ว อะไรอย่างเงี้ย
เอาเอา
เออ
มาเดจาวูอะไรที่ลากูน่าภูเก็ตล่ะ
อ่าได้ครับ
เออ
ได้แล้วครับ เข้าหุ้นไปหนึ่งตัวครับ จากคำแนะนำของโปรหนึ่งนะครับ
อ่า หนึ่งชินรัตน์ก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งนะฮะที่ตอนนี้หันไปเป็นนักเทรดนะฮะ
นี่ครับ โอ้ ถือว่าเก่งเลยแหละ
ประสบความสำเร็จเลยนะ
อืม
อ่า แล้วก็มีอาจารย์โต้ง นี่วิสุทธ์อาจารย์วัฒน์นะฮะ
โอ้อาจารย์โต้งนี่
นี่ครับ อาจารย์โต้งนะ
อาจารย์โต้งนี่ก็สุดยอดครับ
อ่า
อ่า ลงไม่ได้ครับ หน้ามืด
อ๋อ หน้ามืดเลยเหรอ
โอ้ ใส่ยับครับ
อ๋อ
อืม
อ่า
ฮะ ฮะ นี่นี่ตัวทีเด็ดของอาจารย์โต้งครับ สตาร์คครับ อืม แต่ว่าตัว W เนี่ยผมขายไปแล้ว ขายปุ๊บขึ้นปั๊บครับดู
อืม
นี่นะฮะ โอ้โห กราฟขึ้นเลยครับ ผมขายไปแล้ว ตั้งแต่บาทสิบสองครับ อืม ตัวเล็กนี่ไม่ไหวครับ ใจต้องนิ่งพอ
อืม
นี่นี่ผมเป็น หุ้นส่วน ผู้ถือหุ้นของ
อ๋อ
โอ อาร์ ครับ
กำไรสองร้อยสามสิบห้าบาท
อ่า yes
โอเคเพิ่งเริ่มต้นนะ
ก็อันนี้เขาโปรหนึ่งบอกว่า ถือยาวครับ หกเดือนยังต่ำ
นี่
เราได้ลอง เอ่อ เราได้ราคาต่ำ ไอ พี โอ ครับ
นี่ตอนนี้ ไอ พี โอ อยู่เหรอ
อันนี้คือราคาเปิดของมันเนี้ยมันยี่สิบแปดบาทครับ
ตอนนี้มันเท่าไหร่
แต่เราซื้อตอนนี้มันลงมายี่สิบเจ็ด
เฮ้ย อย่างนี้โปรเจกต์ต้องเอาด้วยนะ
จุดเจ็ดห้า ก็
ซื้อไปสักล้านหุ้น
โอ้ล้านหุ้นนี
สอง่ล้านกว่าเหรอ
ยี่สิบเจ็ดล้าน
เอาเหรอเอาอย่างนั้นเอาแค่
ฮะ
เอาแค่เงิน เงินประมาณล้านหนึ่งอ่ะล้านหนึ่ง
ล้านหุ้นโปรเจกต์ต้องเอาเงินยี่สิบเจ็ดล้านมาใส่ครับ
ประมาณล้านบาทอ่ะ เท่าไหร่ กี่หุ้น ล้านบาทก็
ล้านบาทก็ประมาณห้าหมื่นหุ้นครับ
เออ เอาสักห้าหมื่นหุ้นก่อนไหมเรา
อ่า เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
ถือยาวได้ไหม
ประมาณสี่หมื่นหุ้นครับ
ถือยาวได้ไหมตัวนี้
ตอนนี้ได้เลยครับ หกเดือนเนี่ย
โอ เค
อืม เดี๋ยวส่ง
จัดไป
ส่งการบ้านไปให้โปรหนึ่งก่อนครับ ว่าวันนี้ทำอะไรไปบ้าง อืม
นี่ลงคลิปโดนไหมเนี่ย
โอ้ยมันขึ้นมา มันขึ้นมา มันขึ้นมา
ลงคลิปนี่โดนเลยปะเนี่ย เล่นเกมด้วย
โอ้ ไม่ ไม่ได้ว่ะ เฮ้ย
ข้างนอกลมแรงฮะ เหมือนพายุจะมานะ ลมแรงมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปเช็คกรีนแล้วก็ดู layout สนามหน่อยนะครับ หวังว่าฟ้าฝนจะเป็นใจนะฮะ พรุ่งนี้โปรเจกต์ tee off ซ้อม เจ็ดโมงเช้าครับ ส่วนโปรภูสิทธิ์เนี่ย พรุ่งนี้ตอนบ่ายมีเล่น Pro-Am นะครับ เดี๋ยวก็แยกกันซ้อมนะฮะ พรุ่งนี้จะพาไปดูนะครับว่าสนามลากูน่าเนี่ยมี layout หลุมไหนที่น่าสนใจนะครับ จากการเดินผ่านกรีนหลุม สิบแปด เนี่ย สภาพสนามค่อนข้างจะสมบูรณ์มากเลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ช่อง Golfjetsup ด้วยนะครับ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ